เห็ดปวก ขาวขาวลงไปเลยครับพี่น้องมื้อนี้มาขุดจิโปมครับ กำลังออกไหมครับเห็ดปวก เป็นเป็นสายลงไปเลยครับ มื้อนี้ ป๊อดไปเลย แม่นบ่
งามเลยวันนี้
งามเลยเนาะ เสียมรถ เสียมรถพี่น้องอย่าด่ามาพี่น้องผู้ ผู้ขาวๆทั้ง พูดข้างล่างก็แม่นครับ มื้อนี้พัดว่าสิมาหัน หาจิโปมครับพี่น้องเอาลึกๆนี่เอาเสียมข่อยขุดก็ได้ มื้อนี้ว่าสิมาหาจิโปม ก็ได้จิโปมมาสองร้อยแล้วครับ เพิ่นมาพ่อเฮ็ดปวกดีแต่เอากระตามาครับ ไปยามัน ไปเอาเสียมข่อยเฮ้ยไปเอาเสียมข่อยงามอยู่ พี่น้องลามลงไปได้ครับผู้ เอาเสียมข่อยก็ได้ พี่พี่น้อง
เทิงบ่มี
บ่บ่มันมันลามลงไปข้างล่าง
บ่เพราะว่ามันมัน
โอ้
มันออกลามมาถ้าเพิ่งมันก็ตุ้มแม่หมอเอา
อืม
มันสิบานทางนั้น
ตูมนะครับนี่ โอ้ย คักเลยว่ะ อืม งามอยู่ครับ
มันขา
พี่
โอ้ยดอกเนาะ
เอาเอาเสียมข่อยก็ได้เออเอาขึ้นรถเอาขึ้นบนรถ โอ้ย อยากกันยุ่งพายุกระเป๋าเนาะ เดี๋ยวเอาข้างล่างที่เห็นก่อนครับพี่น้อง เดินนี่ อืมพี่น้องเลย เพิ่นหา แต่ว่ารถ รถขุดจิโปมเนี่ยหลายกันเลย ไป ถือตาไป เครื่องจะเข้าหาเลย เอาเอาเอาที่เห็นก่อนพูด อืมอย่างพอเห็ดปวกครับพี่น้องเอ้ย
โอ้ดอกอย่างเนี้ย ดอกใหญ่เลย
งามบ่ งามบ่
ขึ้นนี่
โอ้ยเอาเอา เอาเสียมข่อยนี่ โอ้ยหมานพี่น้องเอ้ยหมานเห็ดปวกครับ พอดอกใหญ่แน่นอน
ปวกผู้เด้นี่ โอ้กินหอดคุณเด้ สิออก
แต่ว่าผมเอาเห็ดเมื่อนี่คนถามดูครับ เพราะว่า ผมเอามาแต่ผู้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเห็ด ลงมาจอดถือมองแท้ จีปูมกับห้องครับสองร้อยตัวมันนี่ มาเบิ่งดอกไงโอ้ข้างล่างก็แม่น เอานี่นี่กำลังออกเฮ้ยกำลังออกนิดหน่อยนี่ สิได้หาอึกกระทึกเลยครับนี่ อืม เสียมรถครับพี่น้อง เฮ้ย แม่นนี่ นั่นล่ะ ไปบ่แม่นหมูนี่สิเต็มตาบ่น้อง ไปไปโอ้โห
ดอกงาม
โอ้ทางล่างแม่นปัดเลย โอ้ยมาหมานเฮ็ดปวกแค่บาทนี่ เก็บจนวินพุ่นละครับพี่น้องมื้อนี้ เฮ็ดปวกผู้บาดนี้ เอาไปเรื่อยๆ อันนี้ยังบ่หาเลยครับพี่น้องยังยังบ่หาปานใด แต่ว่าผมเอาแต่ตอน ตัวที่เพิ่นเพิ่นโพดินแล้ว โอ้ยังมีอีกอยู่ดอกเฮ้ย เฮ้ยโอ้ยลามลงไปพุ่น เอาเอาดีก่อนเลย เอาได้บ่ เสียมเลยครับพี่น้อง ดีแต่เอาเสียมมาขุดจิโปม
โอ้จิปุ่ม
โอ้จิโปมหมดนะโอ้ โอ้ที่ออกใหม่เด่นเนาะเพิ่นพากันขุดจิโปมเสยเนาะ เพิ่นบ่เห็นเห็ดปวกบ่นี่
เจ้าบ่ได้จอดนี้เจ้าผ่านเนาะ
เห็ดปวกผู้มันสิดอกใหญ่ และก็พลอยพร้อม มันสิบ่ยากกินแซ่บพร้อม สองแต้มอยู่พี่
เจ้าพ่อใหญ่เลยว่าเฮ็ดพี่เบื่อเด้อันนี้
เฮ็ดพี่เบื่อพ่อใหญ่ว่า อย่าเก็บอย่าเก็บเพิ่นว่า
เดี๋ยวเราหา
แดดออกไปอีก
พอมาว่าเนี่ยงามงามพอดีเป็น
อืม ไป เป็นสายครับพี่น้องหมู่นี่ บ่มีบ่นี่ อย่าพาอย่าพาอย่าพาเอาจิโปม
อ้นอ้นจะปูอยู่
เอาเฮ็ดกันครับพี่น้องพี่พี่โอ้มีแต่หุ่นอ้น พี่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  อ่ะเห็ด
นี่ไง
โอ้ยอยู่หันก็มีบ่เนี่ย โอ้บ่เห็นเลยพี่น้องเอ้ย จื้อได้หมองนี่ มันอุ่นอยู่ กุจิโปมพร้อมครับ ตัวว่าย่างหาเห็ดเบิดมือน่ะเมื่อยเลยนะครับพี่น้องเพื่อสิได้ บ่พอแล้วก็บ่ได้นะครับ แต่ว่าจิโปมนี่เมื่อยก็นั่งเศร้าครับ
เฮ็ดกันนั่งเศร้า ไป นะ
ทุดเข้าไปกับงัดเลย
มันบ่ได้เลย มันจะ
พี่โอ้ยพี่น้องพี่พี่ โอ้ย จอนจอนจอน จอนแห้งครับ เขาเนี่ยอันอันนั้นแน่เนาะ
อืม
เอาได้ป่ะ เอาไปได้เอาไปรถเอาแต่
ได้อยู่
ไปบาทโอ้งามอยู่ครับ หมู่เดียวครับพ่อแกงแล้วเห็ด ผู้ผู้ข้างล่างวาด ป้าติดตัว บ่มีอีกบ่ข้างล่างนั่น จะเฮาจังเอาคุกจิโปมก่อนเนาะ จังหากันเลย โอ้มันออกหลายมือเลยตัวมันออกหมู่หมู่บ้านนี่ตัวนี้เนาะ เห็นบ่
ออกแต่บ้านนี่แหละ นั่นบ้านเนาะ
แต่ดินพลอยครับอันนี้ โอ้มันพลอยเนาะดิน งามอยู่ครับ ไป หมูเดียวครับโอ้บุดข้างล่างแม่นบุด โอ้ยงาม
นี่อย่าโยนไปเขาเลี้ยงอย่างงาม
โอ้โห โอ้โหเพิ่งเห็นครับพี่น้อง โอ้ยพี่น้องเอ้ยพี่พี่ ไม่อยากเชื่อเลย
แสดงว่าเนี่ยมันออกจากนี่ขึ้นไปจากขึ้น
แมนมันออกขึ้นไปบ่นี่
เพราะว่ามันเถาอยู่นี่ทั้งเทิงยังหนุ่ม
โอ้แสดงว่าลองเลาะขึ้นเทิงเอาเอาไว้ บอกกันเสียเวลา โอ้มัน
ดินมันคืออันนี้
แต่ว่าดินอ่อนเนาะ เอาง่าย โอ้พี่น้องเอ้ย ดึงเอาเลยบ่
ดึง
เป็นชั้นแล้วบ่
ดึงเอา
เอามีดอะไรเอามีดนี่
ตัวนี้มันข้อหักใหม่
เออเอามีดเลย
เลย
โอ้ยเห็ดปวก แต่ผมไม่ได้ขึ้นไปขึ้นทั้งเทิงครับพี่น้องถ้าถ้าผมขึ้นไปทั้งเทิงนี่ สิออกอยู่ดอกเห็ดปวก แสดงว่าต้องต้องต้องอันนั้นขึ้นไปทั้งเทิงเนาะ
อืม
ต้องหาขึ้นไปทั้งเทิง
หนมเขาเคยเอาอ่ะ
อืม
แต่ปีที่แล้วมันก็ออกนี่
ข้างล่างบานเบิด ล่างก็ไปทั้งเทิงกับตูม
มันออกอีกซ้อน
เอ๊ะหมานสองสั่นเลย
ดินไหม
อืม
ดินไปคุยกันแหละ
อืม โอ้ โอ้ย ว้ายพอเก็บพี่น้องเอ้ย รถนะสิบสี่คันบางอย่างนี่ครับ โอ้หมูเดียว หมูเดียวพ่อแกง เห็ดปวกผู้มันละหวานแท้ ใช่เฮ้ย พอพอเลยงามอยู่เนาะ โอ้พองามอยู่ครับ หมูเดียวครับพี่น้องหมูเดียว เอารุ่นทำกันอีกเลยนี่ครับเห็นอีกเอาอีก โอ้โหดึง ดึงปืดเลย ไปพี่น้องไปอีกพี่น้อง ยังอีกยาวไกลครับเห็ดปวก <coughs> หักก็มีเนาะแต่มัน
มาเดี๋ยวจะใส่เองเพราะว่าเขาเลี้ยงไว้
เอาเบรกเบรกเบรกจิโป้มกันครับ เก็บเห็ดใส่กันกันครับมือนี้ โอ้ยมันออกมาเลยพี่มันเบี้ยนขวาตัวนี้ โอ้โหโอ้โห โอ้โห ฮะ
หมูเดี๋ยวนี่เสียเสียงขับไป
อะไร
คุยญี่ปุ่น
เออเออเออ จีโป้มกับคู่ละสองครับตื้นๆครับพี่น้อง เฮ็ดก็ยังมาออกอีกบัดเนี่ยโอ้ยพี่ พี่น้อง
เอาหนัง
จะเขียวยังพี่น้องเลยพี่ โอ้มันก็เลย เอาเลยมองนั้นเอาเลย พี่พี่น้องโอ้ยเห็ด
บ้านนี้เลย
บานหมดแล้ว แต่ว่ายังเอาได้อยู่เลย
เออมันแข็งอยู่
มันล่างได้อยู่ หน่อไม้ก็โอ้หน่อนางดิน งามคือหยังนี่ครับ คนก็มาขุดจิโปม แต่
มาถึงแล้วค่ะ
เขาบ่รู้เลยว่าเห็ดออกเนาะ เขาบ่รู้เลย เขาก็จะบ่เห็นนะบ่ว่า
เฮาก็มาขุดจิโป่มเนาะเฮาก็พ้อซื่อๆแล้วนี่
เอาแต่ว่าเขาพอก่อนเขาเนาะ เอารู้ตัวก่อน อือ
ฝนทำมัน
แต่ว่าเอาได้เบิดเลยเนาะโอ้ยทำพูนบ่ห้ำนี่
โอ้แข็งเด้อ แต่มาเมื่อวานนี่พอดีเลย
ทำพูนบ่ห้ำดอกใหญ่พร้อมเนาะ
เดี๋ยวไปสวนก่อน
โอ้ยอันนี้ ขาวนี่น่าแซ่บนะ โอ้มันสั่นเนาะ โอ้แต่ดอกมันคือคักเลยว่ะ
ดอกงาม
เฮ้ยบ่ต้องงัดก็ได้ เออเอาตัวนี้ตัวนี้เอาเสียมเอาแต่ว่าแต่ว่าตัวนั้นเด็ดเอาโลด
อืมเด็กค่ะ
เอาไปใส่จานเท่านั้นแหละครับพี่น้องเลย อืมไปใส่จานเท่านั้นแหละ แต่ของบ่าวทะยอนไปนี่บุตแต่คนอันนั้นครับ คนถามครับ เพราะว่ามัน เห็ดปวกผู้ เพิ่นอยาก เมื่อวานเห็ดตะไคร้กับเบิด บ่พอกันครับพี่น้องเอ้ย โทษตะดุ เมื่อคืนก็ไต่กบครับ โอ้มันได้เบิดตัวนี้
มันแข็งอยู่มันหักฝน
มันมันเปื้อนดินซื่อๆนี่
ฝนหักห้ำมัน
อ่ะ บ่ยากครับมันต้มน้ำร้อนลวกรส มีหลายสีครับอันนี้คนละพันบ่นี่ อันนี้เป็นสีดำเนาะ เมื่อยอยู่ได้ครับอัน เก็บเห็ดปวกนี่
อืม ดี จ้ะเอาอีก
ไป โอ้เปียๆลามลงมาไป เห็ดปวกสีดำครับ โอ้มันยังอันนุ่มอยู่ตัวนี้ ไม่ได้เถ่าตัวนี้
มันแข็งอยู่
วางยานี่ขึ้นเอาบักขี้พ่วนโอ้ยเมื่อยครับพี่น้อง โอ้ พี่น้องพี่น้อง โอ้อย่างงามเลยพี่พี่พี่โอ้เต็มหน่อยเห็ดปวกดำครับพี่น้องสีดำนี่ พี่สามแต้มพี่เฮ้ยเบิ่งหน่อย นี่นี่นี่ อืม โอ้บาดดิ ไม่
กำลังสิออก
กำลังออกตัวนี้ โอ้หมูนี่กำลังออกพี่น้อง พี่พี่พี่ โอ้มันกำลังออกตัวนี้ จักอะไรสิเก็บเห็ดจักอะไรสิเอ็น อันนั้นแหละพี่น้องเอ้ย อืมหมูนี่ คำเปิดนี่ได้เบิดมือครับอันนี้ผมเบิ่งแล้ว เห็ดเห็ดปวกนี่ มันหัวแต่สิออก มืออื่นมามาหลำหลดเนี่ยวางเนี่ย โอ้ยขั้นแขวครับ เบิ่งเนี่ย โอ้งามหลายครับ เบิ่งกูสีดำไม่ได้บัดนี่
ขาว
เอา ไปหมานอยู่ครับ ทั้งหนุ่มทั้งบานก็มี ตัวบ่ได้ก็บ่เอาเนาะ โอ้มาหมานเห็ดปวกเห็ดปวกสีดำมัน ไปสิลูก ผมก็บ่รู้แล้วเนี่ย
มันบ่บานก็บ่ฮู้เห็นละมันบานจังเห็น มันสีเดียวกันกับดินเลยเดี๋ยวนี้
ทีเดียวกันกับดิน มันเห็ดปวกพรางตัว อืม ว่าจะมาขุดจิโปม
อืม
งามอยู่เนาะ